เมาริซิโอ โปเช็ตติโน่ กุนซือทีมเชลซีส่อแววใกล้ได้ขุนพลใหม่มาร่วมทีมอีกราย เมื่อเตรียมควักกระเป๋า 52 ล้านปอนด์คว้าตัวโมฮัมเหม็ด คูดุสดาวเตะทีมอาแจ็กซ์มาเสริมทัพ ดิเอธเลติกรายงานเมื่อ 22 กรกฎาคมว่า เชลซีติดต่อไปหาอาแจ็กซ์แล้วเพื่อขอดึงตัวดาวเตะสารพัดประโยชน์ที่สามารถเล่นในแดนหน้าได้หลายตำแหน่ง ทั้งในฐานะหมายเลข 8 และ 10 เนื่องจากคูดุสพร้อมรับหน้าที่ทั้งในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าและปีกขวา สื่อเจ้าดังกล่าวเผยว่า แม้เศรษฐีลอนดอนจะยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปถึงทีมลูกหนังของลีกดัตช์แต่สิงห์บลูตกลงสัญญาส่วนตัวกับดาวเตะทีมชาติกาน่าได้แล้ว ขณะที่อาแจ็กซ์น่าจะพร้อมขายนักเตะหากได้รับทรัพย์ไม่ต่ำกว่า 52 ล้านปอนด์ ด้านเจนนิเฟอร์ เมนเดเลวิท เอเจนต์ของคูดุสให้สัมภาษณ์กับเดอะเทเลกราฟสื่อเมืองกังหันลมว่า นักเตะในความดูแลของเธอพร้อมย้ายไปค้าแข้งกับสโมสรใหม่แล้ว ตอนนี้มันถึงเวลาที่ถูกต้องแล้ว เขาปฏิเสธที่จะต่อสัญญาเพิ่มเติมจากที่เหลืออยู่จนถึงซัมเมอร์ปี 2026 สิ่งที่ฉันสามารถบอกได้ก็คือ หลังจากฟุตบอลโลกและซีซั่นที่ผ่านมา มีความสนใจพุ่งตรงมาที่คูดุสมากมาย ขณะเดียวกัน มาโก แวนบัสเทนตำนานทีมชาติฮอลแลนด์ระบุว่า หากเชลซีได้คูดุสไปร่วมทีมจริง มันจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีกว่าอันโทนีซึ่งย้ายจากอาแจ็กซ์ไปค้าแข้งกับแมนยูไนเต็ดเมื่อซีซั่นก่อน ผมมองว่าโมฮัมเหม็ด คูดุสเป็นนักเตะที่ดีกว่าอันโทนี อันโทนีมีทักษะแต่เขาสับสนในสิ่งที่ตัวเองพยายามทำ คูดุสมีเทคนิคที่เหนือกว่าและเขารู้ว่ากำลังทำอะไร อันโทนีอาจเร็วกว่า แต่คูดุสฉลาดกว่าและมีเทคนิคที่ดีกว่า แวนบัสเทนกล่าวกับสื่อ ทั้งนี้ คูดุสวัย 22 ปีเหลือสัญญากับอาแจ็กซ์จนถึงซัมเมอร์ปี 2025 โดยซีซั่นก่อนเขามีผลงานลงเล่นให้ต้นสังกัด 30 นัดและยิงได้ 11 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ กระทั่งตกเป็นข่าวกับหลายทีมในพรีเมียร์ลีกทั้งแมนยูไนเต็ด อาร์เซนอล และนิวคาสเซิล แฟนๆเชลซี มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ